Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.Morgan มาอีกแล้วครับ มา แนะนำการเล่นกีตาร์กันอีกนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ก็ติดตาม Mr.Morgan นะครับ หลาย ๆ ท่านที่เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ เพราะว่าผมเจอหลายท่านเนี่ย นั่นไง Mr.Morgan แต่ก็ไม่ได้เข้ามาทักทาย หรือว่าบางท่านเข้ามาทักทายนะครับ ก็สวัสดีทุกชีวิตด้วยนะฮะ วันนี้มาสอนเรื่องการเปลี่ยนเขาเรียกว่า position หรือว่าตำแหน่งของคอร์ดนั่นเองนะครับ ในโครงสร้างที่จับเหมือนเดิม แต่เราก็เปลี่ยน ไปจุดต่างๆบนคอกีตาร์นะครับ เริ่มจากวันนี้จะลองเอ่อโครงสร้างของคอร์ด F ก่อนนะครับ F จับยังไงนี่ครับ เป็นไง คอร์ดเนี้ย น้องๆรุ่นใหม่นี่คนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆ โอ้โหอาจารย์มันจับแล้วมันยากมาก <laughs> อ่านี่เลยนะครับจับอย่างนี้ เริ่มจับก็คือ F เนี่ยทาบไปช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ นิ้วนางไอ้นิ้วกลางในสายที่สามนะครับเนี่ยสายที่สามแล้วก็ นิ้วนาง สายที่ห้าช่องที่สามแล้วนิ้วก้อยตามลงมานะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ บางบางท่านอาจจะจับอย่างนี้ก็ได้นะฮะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ผมมักจะให้จับอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ ที่น่าจะได้เล่นได้กว้างกว้างมากขึ้นนะครับอ่ะลองดู ทีนี้พอเราจับอย่างนี้แล้วเป็นไง เนี่ย F เราก็เริ่มนับได้เลยนะครับว่า F เนี่ยมัน คอร์ดต่อไปเป็นอะไร ถ้าหากว่าเราจะเข้าใจเรื่องดนตรีตรงนี้เราจะต้องมี เรื่องของโดเรมีฟาโซลาทีโดหรือว่า C D E F G A B C นะครับโน้ตดนตรีก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะเริ่มจาก C D E F G A B แล้วก็กลับมาที่ C ซึ่ง มีไม่กี่ตัวเองนะครับ ลองดูนะ C D E F G A นะครับ ทีนี้สมมติว่าถ้าเราเริ่มที่โน้ตตัว F หรือว่าคอร์ด F F แล้วต้องไปคอร์ดอะไรครับ F แล้วอะไร F แล้วก็ต้อง G ก็ G ก็เลื่อนมานะครับ นี่เห็นไหมเลื่อนมานะครับ ก็คือเว้นช่องว่างเนี่ยนะฮะ นะฮะก็มาจับตรงนี้ก็จะกลายเป็นคอร์ด G G นะครับ ถ้ามันเป็น F เลื่อนมาก็ต้องเป็น G G แล้วก็ต้องเป็น A นะครับ เริ่มต้น F คอร์ด G จับเหมือนเดิมเลยนะ คอร์ด A อ่ะทบทวนวิธีการจับคอร์ด F ก็คือทาบลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นิ้วกลางสายที่สามช่องที่สอง และนิ้วนางนะฮะสายที่ห้าช่องที่สาม และนิ้วก้อยนะครับสายที่สี่ ช่องที่สามก็จะกลายเป็นคอร์ด F เป็นไง เวลาดีดดีดหมดทั้งหกสายเลย ย้ายบอร์ดนะ F เลื่อนมาเลยห่างกันหนึ่งช่องนะครับตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ห่างกันหนึ่งช่อง เป็นคอร์ด G นะครับหรือซอน G G เสร็จแล้วก็มา A ครับ อ่า A เสร็จแล้วก็ B ห่างกันหนึ่งช่องหมดเลยนะฮะ B เสร็จแล้วก็มา C นี่คอร์ดนี้พิเศษหน่อยคือติดกันเลย นะครับนี่ B นี่คือ C นะครับ C เสร็จแล้วก็ D ครับ โอเคนี้ก็พอละนี่คือคอร์ด D ซึ่งมันก็เหมือนกับ D ข้างนอกเนี่ย เพียงแต่ว่ารูปแบบการจับไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้ ทวนนะครับ F G A B C D อันดับแรกเราจะต้องท่องให้ได้ว่า C D E F G A B C กลับมาที่เดิม C D E F G พอ G แล้วก็ต้องจบเลย แล้วก็มาเริ่ม A นะฮะ G แล้วก็ A B C ทีนี้เวลาเราจับคอร์ดก็คือ ถ้าเรานับจากตัวไหนล่ะ ตัว F F G คอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C คอร์ด D ตอนนี้เราได้คอร์ดในฟอร์มเนี้ยทั้งคอกีตาร์แล้ว เราจะเล่น A ตรงนี้ เล่น G ตรงนี้ เราเล่น F ตรงนี้ เราเล่น C ตรงนี้ เราเล่น D ตรงนี้ เป็นไงฮะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ นี่คือ position ต่างๆบนคอกีตาร์หรือตำแหน่งต่างๆบนคอกีตาร์ในฟอร์มของคอร์ด F นั่นเอง เอาละครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย